ที่สถานีบ้านโป่งที่สถานีบ้านโป่งรถสถานีความสงสัยที่เราถึงบ้านโป่งเปิดทดสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน ให้เรียบร้อยนะครับขึ้นลงให้เรียบร้อยนะครับชานชาลาจะอยู่ทางด้าน ซ้ายมือของท่านนะครับแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารสถานี นครชุมคลองตาคตโพธารามเป็นสถานีลำดับต่อไปครับสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและโอกาสเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟก็มีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
ขอเรา251ตรงใต้กันเรียบร้อยเบี่ยงขวาวิ่งทางใหม่ถึงคอตะพดครับ
ที่สถานีบ้านโป่งที่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นลงที่บ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน ให้เรียบร้อยก่อนขึ้นลงจากรถด้วยครับชานชาลาจะอยู่ทางด้านขวามือของท่านนะครับ และโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากรถด้วยครับที่สถานีบ้านโป่งที่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นลงจากรถด้วยครับอยู่ทางด้านขวามือของท่านนะครับ และโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากรถด้วยครับรถจอดเทียบชานชาลาสถานีบ้านโป่งนะครับรถ ธรรมดาขบวนที่254นะครับต้นทาง Langsuan สุดปลายทางสถานี Thon Buri ครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบนะครับขอความกรุณาท่านผู้โดยสารนะครับโปรดอย่าใช้บันได ทางขึ้นลงนะครับหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่การโดยสารนะครับเนื่องจาก ท่านอาจจะรับอันตรายร้ายแรงได้นะครับ
เรา
254นะครับออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานี ชุมทางหนองปลาดุกคลองบางตาลโป่งมะเดื่อ ไปรถพระราชวังสนามจันทร์สถานีนครปฐมเป็นสถานีลำดับต่อไปครับสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางขอผู้โดยสารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
โอ้ยตัดได้ กล้องไม่ขาดเลย กล้องไม่ขาดหรอก ตัดได้กล้องไม่ขาดหรอก
วันนี้ร้อนกว่าทุกวันหรือเหมือนทุกวัน้เนี่ยนะก็ไม่รู้
โอ นั่นเลยร้อนร้อนขึ้นจริงนะ
แต่ว่าพอมีต้นไม้อะช่วยได้เยอะเลย
ครับ <coughs> มันหนาแน่นในเช่นเคยนะครับ
ที่สถานีบ้านโป่งที่สถานีบ้านโป่งข้างหลังมีความลงจะขึ้นลงสถานีบ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน ให้เรียบร้อยก่อนขึ้นลงจากรถด้วยครับ ชานชาลาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของท่านนะครับและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากรถด้วยครับ ที่สถานีบ้านโป่งที่สถานีบ้านโป่งข้างหลังมีความลงจะขึ้นลงสถานีบ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน ให้เรียบร้อยก่อนขึ้นลงจากรถด้วยครับชานชาลาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของท่านนะครับและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากรถด้วยครับ รถจากสถานีบ้านโป่งนะครับรถเร็วขบวนที่171นะครับต้นทางสถานีกลาง Krungthep Apiwat ปลายทางสถานี Su-ngai Kolok ครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบนะครับขอความกรุณาท่านผู้โดยสารนะครับโปรดอย่าใช้บันไดทางขึ้นลงนะครับหรือบริเวณข้อต่อของรถเป็นที่การโดยสารนะครับเนื่องจากท่านจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้นะครับ ไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารสถานี ราชบุรีเพชรบุรีหัวหินสถานีต่อไปครับสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางขอผู้โดยสารทุกท่าน เดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
โอ้รถนั่งชั้นสองพัดลมสองคันเลย
ต้องเลยไม่ได้เราไม่เบียกไม่ขอเบรกเดี๋ยวไม่ได้เลยปัญหายังขอลงหน่อยพี่ บอยป้าไปอยู่ตู้หน้านะ ตู้เดียวไอ้มัง
สถานีบ้านโป่งที่สถานีบ้านโป่งระหว่างมีความประสงค์จะขึ้นลงสถานีบ้านโป่งตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน ให้เรียบร้อยก่อนขึ้นลงจากรถด้วยครับชานชาลาจะอยู่ทางด้านขวามือของท่านนะครับและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากรถด้วยครับ ที่สถานีบ้านโป่งที่สถานีบ้านโป่งระหว่างมีความประสงค์จะขึ้นลงสถานีบ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน ให้เรียบร้อยก่อนขึ้นลงจากรถด้วยครับชานชาลาจะอยู่ทางด้านขวามือของท่านนะครับและโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากรถด้วยครับรถจอดเทียบชานชาลาสถานีบ้านโป่งนะครับรถด่วนพิเศษทางประกาศชั้น2ขบวนที่40นะครับต้นทาง Surat Thani สู่ปลายทางสถานีกลาง Krungthep Apiwat ครับ รถ40นะครับออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารสถานี นครปฐมศาลายาบางบำรุงเป็นสถานีลำดับต่อไปครับสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางขอผู้โดยสารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ ที่สถานีบ้านโป่งที่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นลงสถานีบ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นลงจากรถด้วยครับชานชาลาจะอยู่ทางด้านขวามือของท่านนะครับ และโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากรถด้วยครับที่สถานีบ้านโป่งที่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นลงที่บ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นลงจากรถด้วยครับ ชานชาลาจะอยู่ทางด้านขวามือของท่านนะครับและระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากรถด้วยครับ รถจอดเทียบชานชาลาสถานีบ้านโป่งนะครับรถธรรมดาขบวนที่262นะครับต้นทางสถานีสวนปฏิพัฒน์ไปทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบนะครับ ขอความกรุณาผู้โดยสารนะครับโปรดอย่าใช้บันไดขึ้นลงนะครับหรือข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารนะครับ เนื่องจากถ้าจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้นะครับ รถธรรมดาขบวนที่262นะครับออกจากที่บ้านโป่งไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารสถานี ชุมทางหนองปลาดุกคลองบางตาลโผงมะเดื่อ ไปอยู่รถพระราชวังสนามจันทร์สถานีนครปฐมในสถานีลำดับต่อไปครับสถานีบ้านโป่งในนามองค์การรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางขอผู้โดยสารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ ที่สถานีบ้านโป่งที่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นลงที่บ้านโป่ง โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นลงจากรถด้วยครับ ชานชาลาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของท่านนะครับ และโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากรถด้วยครับ ที่สถานีบ้านโป่งที่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นลงที่บ้านโป่งโปรดก้าวขึ้นลงจากรถด้วยครับรถจอดเทียบชานชาลาสถานีบ้านโป่งนะครับรถด่วนพิเศษทักษิณขบวนที่37และ45นะครับต้นทาง สถานีกลาง Krungthep Apiwat ปลายทางสถานี Padang Besar และ Su-ngai Kolok นะครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขอความกรุณาท่านผู้โดยสารนะครับโปรดอย่าใช้บันไดทางขึ้นลงนะครับหรือบริเวณข้อต่อของรถเป็นที่โดยสารนะครับ เนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้นะครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขอความกรุณาท่านผู้โดยสารนะครับโปรดอย่าใช้บันไดทางขึ้นลงนะครับหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารนะครับ เนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้นะครับ รถที่37และ45นะครับออกจากที่บ้านโป่งไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารสถานี ราชบุรีเพชรบุรีหัวหินเป็นสถานีต่อไปครับสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและโอกาสเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ